สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรากลับมากันอีกแล้วครับกับรายการ NBP ไร้สาระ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 อ่าวันนี้ผมนะครับไมค์ NBP นะครับจะมาพูดในหัวข้อเรื่องรวมรถไฟฟ้าในไทยราคาที่น่าใช้ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างไป มาเริ่มที่รุ่นแรกเลยก็คือวูหลิงฮงกวงมินิ อี วี นะครับ เป็นรถไฟฟ้าแบบ micro car นะครับยอดนิยมจากประเทศจีนอ่าขับเครื่องด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด ยี่สิบเจ็ด แรงม้าอ่าขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด ยี่สิบเจ็ด แรงม้า วิ่งได้เป็นระยะทางราว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเลยนะครับ ใช้เวลาชาร์จ เก้า ชั่วโมง ปัจจุบันขายได้มากกว่า สี่แสน คันในประเทศจีน และในบ้านเราผู้นำเข้าอิสระนำเข้ามาจำหน่ายในแบบพวงมาลัยซ้ายนะครับ ในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ ถือว่าเป็นราคาที่น่าจับจ้องเลยจริงนะครับ กับเจ้าตัวนี้ ต่อมานะครับ ฟอร์มวัน อ่า รุ่นนี้ผมเห็นบ่อยมากเลยในท้องถนนหรือว่าในหมู่บ้านหรือว่า คือแถวบ้านผมอะผมเห็นเยอะมากเลยรุ่นนี้ อ่า เป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กที่สุดในโลกเลยนะเขาว่ามาอย่างนี้ ขนาดสี่ที่นั่ง จดทะเบียนได้เหมาะใช้งานในเมืองแอร์มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ In-Wheel ขนาด ห้า กิโลวัตต์จำนวน สอง ตัวทำความเร็วได้สูงสุดถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย สามารถชาร์จไฟ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน หก ชั่วโมง ถือว่าไวมากนะ วิ่งได้ระยะทางมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ราคาเจ้าตัวนี้ก็ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถือว่าน่าใช้มากนะกับเจ้าตัวนี้ ต่อมาครับ Ora Good Cat คันนี้ผมเห็น ผมก็เห็นบ่อยเหมือนกันนะ คือมันรถมันทรงเล็กน่ารักดี จุดเด่นคือดีไซน์น่ารักคลาสสิก มีความโค้งมนออกแบบโดยอดีตนักออกแบบจากปอร์เช่เลยนะ ผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ ภายใน สามจุดแปด วินาที มีระบบระบายอากาศความร้อนด้วยน้ำ การชาร์จสำหรับไฟบ้านใช้เวลา แปด ชั่วโมง ขณะที่การชาร์จแบบเร็วด้วยไฟฟ้ากระแสตรง ใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบห้า นาที และ หกสิบ นาทีในรุ่นอัลต้า ราคาเจ้าตัวนี้ก็ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าน่าใช้มากเลยทีเดียว สำหรับผู้ชมท่านไหนที่อยากคิดอยู่ว่าอยากจะเอารถไฟฟ้าสักคันก็สามารถเลือกดูได้เลยนะครับว่าเราชอบเจ้าตัวไหนคันไหนดีไซน์แบบไหน อ่าวันนี้ผมไมค์ NBP ต้องขอกลับตัวลาไปก่อนนะครับ อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ